สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาทำคลิปเกี่ยวกับความรักนะคะ จากไพ่ Deviant Moon นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ไพ่อธิบายนะคะ สถานการณ์ความรักของเราว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วควรจะทำยังไงต่อไปกับสถานะความสัมพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ จากไพ่นะคะจะเห็นว่าความรักของคุณทั้งสองคนนั้นตอนนี้หันหลังให้กับกันนะคะ คืออาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน หรือว่ามันมีภาระหรือว่าเรื่องของอะไรบางอย่างที่ทำให้เราสองคนไม่ได้หันหน้ามาคุยกันเลยนะคะทำให้ตอนนี้มันรู้สึกว่าความรักที่เราเป็นอยู่เนี่ยคบกันอยู่แต่ก็เหมือนเลิกกันนะคะ เหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกัน เหมือนไม่มีความเข้าใจกัน มันเกิดสภาวะแบบนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อนะคะ ตอนนี้แต่ละฝ่ายนะคะ ต่างกำลังที่จะสร้างความมั่นคง ความมั่งคั่งให้กับตัวเองนะคะ เพื่อที่จะทำให้อนาคตเนี่ยมีความมั่นคงสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ ดังนั้นนะคะ ในเรื่องของความรักมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เขาไม่ได้มองหรือว่าเขามองข้ามไปนั่นเองค่ะ ด้วยความที่เรายังไม่ได้พูดหรืออธิบายออกไปนะคะ คุณก็ได้แต่หวังว่าสักวันเนี่ยความรักจะกลับมาหวานชื่น จะกลับมาเติมเต็มให้กันและกันเหมือนเดิม กลับมามีความสุขด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะขอเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ เพื่อดูคำแนะนำจากไพ่นะคะ จากไพ่นะคะได้แนะนำว่าคุณทั้งสองคนควรที่จะหันหน้าเข้าหากัน แล้วก็พูดคุยอธิบายให้เข้าใจเรื่องของกันและกันได้แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าคุณทั้งสองคนจะมีภาระมากมายที่จะต้องจัดการดูแลนะคะ แต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณจะมองข้ามไปไม่ได้ การวางภาระนั้นลงแล้วก็หันหน้าเข้ามาคุยกันเหมือนจะเป็นทางออกที่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาเปิดไพ่ต่อไปนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าไพ่เขาก็แนะนำว่าเราเนี่ยควรที่จะพังทลายกำแพงของเราเองลงนะคะ ใดๆที่คุณคิดว่ามันไม่ได้ ใดๆที่คุณคิดว่ามันคุยไม่ได้แล้ว หรือมันจัดการไม่ได้แล้ว คุณควรที่จะกำจัดความคิดอันนั้นออกไปนะคะ เราทั้งสองคนนะคะ ควรที่จะ balance ซึ่งกันและกันนะคะ ปรับระหว่างกันและกันในจุดที่เราทั้งสองคนพอดี แล้วก็ตกลงกันแล้วเข้าใจนะคะ จะทำให้ชีวิตความรักของเรานั้นสมบูรณ์แบบได้เลยทีเดียวค่ะ